สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนรายงานตัว
ผมตะวันครับ
ผมบูฟ้าครับ
ค่ะ แม่แอน วันนี้เรามาเที่ยว
บ่อน้ำพุร้อน
ผู้ร้อน
บ่อน้ำพุร้อนค่ะ ที่
ร้อนมาก
กำแพงเพชร
<laughs> กำแพงเพชรค่ะ เด็กๆลงไปแช่เท้ากัน อันนี้บ่อที่เท่าไหร่
บ่อที่หนึ่งครับ
บ่อที่หนึ่งค่ะ เราไปบ่อที่สองกันมาแล้ว ไปแช่กันมาบ่อหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นบ่อที่สอง
บ่อที่หนึ่ง
เออ อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่ง แช่เท้าบ่อน้ำพุร้อนที่กำแพงเพชรนะคะ บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง
ตอนลงได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ว้า
หนูทนไหวแล้ว
ย ว้าย บ่อน้ำพุร้อนค่ะ ว้าย ร้อนร้อนร้อน
ช่วยดูไม้
กำแพงเพชรค่ะ บ่อน้ำพุร้อน ไม่ไหว สามสิบห้าถึงสี่สิบองศาค่ะ
แม่เราก็ต้องทำได้
อันนี้เป็นบ่อร้อนนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อร้อน อีกบ่อนึงถัดไปจากนู้นเป็นบ่อน้ำเย็น ให้ชมบ่อน้ำเย็น บ่อน้ำเย็นกว้างอยู่นู่น
ตอนมาแข่งกันเดินไหม
อันนี้บ่อน้ำพุร้อน
ขา
เขาไม่เจ็บไปอยู่ตรงนู้น
บ่อน้ำพุร้อน พระร่วง ประวัติมีว่าไงนะเด็กๆ ประวัติบ่อน้ำพุมีว่ายังไง ประวัติบ่อน้ำพุมีว่าไงลูก
มาตรงนี้ตอน
มันเกินก่อนเลย
พระร่วงเป็นคน พระร่วงเป็นคนสาปใช่ไหม พระ
จากบ่อน้ำร้อนแล้วก็บ่อน้ำเย็นมา
พระร่วงเป็นคนสาปให้มีบ่อน้ำน้ำร้อนแล้วก็บ่อน้ำเย็นเนาะ แช่เท้า ช่วยเรื่องปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อ
พอไปถึงริม
บรรเทาอาการปวดเมื่อย
โอ้ยเกินไปแล้ว เดินห้าสิบพัน
ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย อ้าว เริ่มเปียกกันแล้ว <laughs> เริ่มเปียกกันแล้ว เริ่มเปียกกันแล้ว เปียกกันแล้ว อย่าเปียก อย่าเปียก เราไปจุดอื่นมาหลายจุดแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะ สวยมากๆเลยค่ะ มีร้านค้า มีร้านกาแฟ มีอาคารรับรอง มีห้องอาบน้ำแร่ด้วยนะ แต่เราไม่ได้อาบนะคะ เราแช่น้ำอุ่นอย่างเดียว
แค่นี้ก็เย็นแล้ว
<laughs> แค่นี้ก็สบายแล้ว
จะถึงแล้วนะ อาจจะถึงแล้วนะ
โอเค bye bye เดี๋ยวเราเก็บภาพไปฝาก เดี๋ยวเราเก็บภาพไปฝากนะคะ
นี่แน่นี่แน่
อ่า เด็กๆชอบเริ่มเปียกแล้ว อยากจะเล่นน้ำกันแล้ว <laughs> อ้าว อยากจะเล่นน้ำกันแล้ว bye bye
บ๊ายบาย
เดี๋ยวชมภาพกันอีกทีแล้วกันนะคะ ร้อน
ตรงนี้หนูทนได้แล้ว หลังจากมีประสบการณ์ตรงบ่อสอง
บ๊ายบายค่ะ